ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนำหัวหน้าหน่วยงานออกตรวจเยี่ยมจุดตรวจน่าน เยี่ยมจุดตรวจและจุดสกัด เพื่อให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานช่วงเทศกาลสงกรานต์ ในวันนี้ ที่จุดตรวจตู้ยามบ้านพญาวัด ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นายวิบูลย์ แววบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ออกตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าที่ที่มาปฏิบัติงานตามจุดตรวจสกัดต่างๆ เพื่อให้กำลังใจเจ้าที่ประจำจุดตรวจ ในการจัดตั้งจุดตรวจบริการ ในการอำนวยความสะดวกให้แก่ประชาชนและนักท่องเที่ยว ในช่วงการสัญจรปลอดภัย ช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พร้อมมอบน้ำดื่ม เครื่องดื่ม ชา กาแฟ ให้กับเจ้าที่ที่มาปฏิบัติงาน เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ พร้อมกันนี้ได้มอบนโยบายให้กับเจ้าที่ประจำจุดตรวจจุดสกัด และขอบคุณเจ้าที่ประจำจุดตรวจที่ได้เสียสละเวลาความสุขส่วนตัวในช่วงวันหยุดยาว ออกมาให้บริการประชาชนในการเฝ้าระวังการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน โดยมีนายดลภาคเนตรใส นายอำเภอเมืองน่าน นายวรวิทย์อินตะใจ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดน่าน พันตำรวจเอกชาตรี หัตถยวัฒน์ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองน่าน ให้การต้อนรับ ทั้งนี้เพื่อเป็นการลดการสูญเสียจากการเกิดอุบัติเหตุ จากสถิติเกิดอุบัติเหตุสะสม จากช่วงเทศกาลต่างๆที่ผ่านมา เพื่อให้การเกิดอุบัติเหตุได้ลดจำนวนลง พร้อมทั้งกำชับให้ทุกภาคส่วน ปฏิบัติตามมาตรการเข้ม สามม สองข หนึ่งร โดยจังหวัดน่าน จะเพิ่มความเข้มข้นในการปฏิบัติงาน เนื่องจากปริมาณการใช้รถใช้ถนนที่เข้ามาในพื้นที่จังหวัดน่าน มีประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าจังหวัดน่าน มีปริมาณมากเพิ่มขึ้นในช่วงเทศกาล โดยจังหวัดน่านจะกวดขันด้านวินัยการกฎหมายจราจรอย่างต่อเนื่องด้วย ถ้าเมาแล้วขับยึดรถทันที พร้อมดำเนินคดีอย่างเฉียบขาด หากผู้กระทำความผิดกฎหมายจราจร หากเป็นข้าราชการหรือเจ้าที่ของหน่วยงานภาครัฐ เพิ่มโทษเป็นสองเท่า นอกจากนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่านยังกล่าวว่า ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ขอความร่วมมือทุกคน clean up ตัวเองก่อน ที่จะเดินทางเข้าพื้นที่จังหวัด หรือกลับมาเยี่ยมญาติผู้ใหญ่ ให้ clean up ตัวเองก่อนที่เดินทางเข้ามา ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ซึ่งบุคคลที่มาจากพื้นที่อื่น สามารถมารับวัคซีนเข็มที่สามได้ในลักษณะ walk-in ไปที่โรงพยาบาลในพื้นที่จังหวัดน่านได้ทุกแห่งครับ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ไปทำงานต่างจังหวัดก็จะกลับมาเยี่ยมครอบครัวเยี่ยมญาตินะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะครับ โดยเฉพาะกรณีของเมาแล้วขับนะครับ รวมถึงรถที่ไม่สมประกอบไม่มีไฟหน้าไม่มีไฟท้าย ก็ ได้กำชับนะครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนว่าเมาแล้วไม่ขับครับถ้าถ้าเมาแล้วก็ให้นอนอยู่ที่บ้านนะครับเพราะว่านอกจากนั้นจะอาจเกิดอุบัติเหตุต่อตนเองแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนร่วมทางได้รับความเดือดร้อนไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ save ชีวิตตัวเอง save ความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวนะครับ เพราะว่าถ้าท่านเกิดบาดเจ็บหรือว่าทุพพลภาพขึ้นมาเนี่ยก็เป็นภาระที่ครอบครัวหรือพี่น้องท่านจะต้องมาดูแลท่านตลอดชีวิตนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ช่วงนี้เป็นสถานการณ์โควิดนะครับ อ่าท่านจะดื่มจะฉลองจะสังสรรค์ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็ขอให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็ได้ป้องกันตัวเองโดยเฉพาะคนที่จะเดินทางกลับมานะครับก็ให้ให้ clean up ตัวเองให้ดีก่อนนะครับ งดไปร่วมสังสรรค์งดไปที่คนหมู่มากแล้วก็สังเกตอาการตัวเองนะครับถ้าให้ดีก็ตรวจ เอ ที เค สักนิดหนึ่งเพื่อความมั่นใจว่าจะไม่นำเชื้อมาสู่พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ทางน่านนะครับส่วนคนที่ยังไม่ฉีดวัคซีนตอนนี้ก็ขอให้ เร่งรัดกระตุ้นเวกวัคซีนเข็มกระตุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเข็มสามเข็มสี่นะครับถ้าท่านได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยท่านจะได้มั่นใจว่าหากท่านพลาดพลั้งได้รับเชื้อท่านจะไม่เจ็บป่วยรุนแรงนะครับแล้วก็ไม่ถึงแก่ชีวิตแน่นอนอยากให้ทุกคนรักษาชีวิตไว้ครับโลกนี้ยังน่าอยู่เยอะครับขอบคุณครับ